สวัสดีค่ะ เบลวนัญญาหรือว่าเบลเกอรี่เบอรี่นะคะ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอร์สเรียนทำคุกกี้ไอซิ่งกับเบลนะคะ <laughs> ทุกคนอาจจะงง เพราะว่าโดยปกติแล้วอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับการเป็นนักร้อง แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะมา สอนทุกคนทำคุกกี้ไอซิ่งทุกคนอาจจะมีความสงสัยว่า สอนได้จริงหรือจริงหรือเลยเหรอ <laughs> สอนได้จริงเหรอ ก็ ในช่วงแรกอะค่ะ ในเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เบลได้ลงมาทำขนมได้ลงมารู้จักกับตัวคุกกี้ไอซิ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยอยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้จักเลยคุกกี้ไอซิ่งคืออะไร แต่พอทำไปทำมาทำด้วยความรักทำด้วยความอดทน แล้วก็ทำด้วยความเข้าใจจนถึงวันนี้เราอยากจะบอกว่ามันสามารถที่จะแปลงเป็นอะไรก็ได้ทุกๆอย่างในโลกนี้ เพื่อที่จะทำให้เป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับคนที่คุณรักหรือทำให้เป็นการต่อยอดธุรกิจอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งถ้าสมมติว่าใครได้ดู Instagram เบลหรือใครได้ติดตามร้านเบลชื่อว่าร้าน All RX นะคะ ก็จะเห็นว่ามีคุกกี้หลากหลายแบบมากๆๆๆที่บางคนอาจจะแบบโหทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ โหทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ อย่างเช่น บางคนก็ให้ทำรูปพระสมเด็จนี่แหละค่ะ <laughs> ให้แบบทำรูปพระหรือให้ทำรูปแบบ เยอะมากเลยอะเอาเป็นว่าคลาสนี้จะทำให้คุณไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะมันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเทคนิคอะไรหลาย ๆ แบบที่จะมาแชร์ร่วมกันนะคะ มันเป็นเทคนิคที่บางทีเบล ไม่เคยบอกที่ไหน ไม่เคยพูดที่ไหน แล้วก็เป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนติดตามไปด้วยกันค่ะ เพราะเป็นการแชร์ความรู้และประสบการณ์ 5 ปีที่เบลสั่งสมมาเนี่ยมาสอนทุกคนค่ะ